สาธุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในทุกหมู่ทุกเหล่า พร้อมทั้งบุตรหลานและบริวาร ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมต่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และองค์พระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย มหาโพธิสัตว์ทั้งหลาย เหล่าอริยสงฆ์และอริยเจ้า แม้แต่ต่างลัทธิ ต่างศาสนา และต่างนิกาย ขอทรงโปรด ด้วยความนอบน้อม ขอทรงโปรดด้วยความนอบน้อม และ อุบาสกอุบาสิกา เหล่าสาวกและสาวิกาทั้งหลาย มีสิทธิ์และมีส่วน ด้วยพระบารมีองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า กรรม ในชั้นใดก็ตาม และในภูมิใดก็ตาม ที่บรรพบุรุษของข้าพเจ้า ยังถูกปิดกั้น และยังถูกขัดขวาง ต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ด้วยพระบารมีองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ ที่เต็มเปี่ยม ไปด้วย ความเมตตา จึงโปรดแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทุกชีวิตจิตวิญญาณ มีสิทธิ์และมีส่วน นอบน้อมต่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกชั้นทุกภูมิเธอ สาธุ ก็ ถือว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็เป็นความโชคดี แก่เราทั้งหลาย ผู้ที่อยู่ ในของพระพุทธศาสนา ด้วยพระบารมีองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านที่มีความเมตตาแก่สรรพสัตว์โลก และทุกดวงจิต ทุกดวงวิญญาณ อาตมาเองก็จะใคร่ขอ ย้อนไปสักเล็กน้อย เอานับตั้งแต่ ออกพรรษามานี่แหละจนกระทั่ง ที่มีเหตุการณ์ในเรื่องของการแห่ ในเรื่องของการแห่ แห่ปราสาทผึ้ง ที่เราลูกหลานได้กระทำมา การแห่ปราสาทผึ้ง ที่ลูกหลานได้จัดเตรียมเอาไว้ เพื่อการต้อนรับบรรพบุรุษของเรา อันนี้ขนบธรรมเนียมประเพณี ของชาวพุทธ ของชาวสวย หรือแม้แต่ตามประเพณี ของในชนของในชนเผ่าใดก็ตาม เราก็ทำเพื่อการนอบน้อม และการตอบแทน บรรพบุรุษของเรานั่นเอง ในระยะเวลาสามเดือน ที่พระภิกษุสงฆ์ ได้บำเพ็ญศีล และในการ ปฏิบัติธรรม ออกพรรษา จึงเป็นบุญแรก ออกพรรษา จึงเป็นบุญปีแรก ที่เราญาติโยม ได้มาทำบุญ และมาตักบาตรร่วมขัน นับตั้งแต่ วันเข้าพรรษาในวันแรก พระภิกษุสงฆ์ จะปฏิบัติศีลและจะปฏิบัติธรรม ในตลอดระยะเวลา สามเดือน พอถึงกำหนดระยะเวลาที่ออกพรรษา พระภิกษุสงฆ์ จึงต้องออกเดินธุดงค์ หรือแม้แต่ การไปปฏิบัติธรรม หรือแม้แต่การไปปฏิบัติธรรม หรือการปริวาส ในสิ่งที่เรามีมาและเราปฏิบัติมา ในบุญแรก ที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ปฏิบัติศีล หรือภาวนาศีล อยู่ที่ณชั้นดาวดึงส์ ในยุคก่อน หรือยุคต้นๆของพระพุทธศาสนา พระภิกษุสงฆ์ แต่ละที่แต่ละวัด แต่ละที่และแต่ละวัด ก็ปฏิบัติศีลและก็ปฏิบัติธรรม พอถึงกำหนด ที่ออกพรรษาแล้ว ด้วยเหตุอันใด จึงมีการทำบุญ ในเรื่องของการออกพรรษา และการแห่ปราสาทผึ้ง ณตอนนี้ การแห่ปราสาทผึ้ง หรือการตักบาตรเทโว มีความจำเป็นและมีความสำคัญต่อพุทธศาสนานั้น อย่างไร บางท่านก็อาจจะเรียนรู้มาแล้ว บางท่านก็อาจเรียนรู้ ได้แค่นี้ เราจึงมีความรู้แค่นี้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด เราทำบุญ เราทำเพื่อการตอบแทน และทำเพื่อการทดทดแทน กับผู้ที่มีพระคุณแก่เรา คือบรรพบุรุษและปู่ย่าตายาย คุณบิดามารดา ที่ท่านให้ชีวิตและการชุบเลี้ยงเรามา บุญที่เราจะต้องตอบแทนกับผู้ที่มีพระคุณกับเรา ออกพรรษาจึงมีการตักบาตรเทโว การตักบาตรเทโวนั้น ที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านแสดงธรรม และท่านได้เสด็จลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อให้บรรพบุรุษนั้นได้มีโอกาส ตักบาตร ต่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า โดยตรง และเราซึ่งอยู่กับบนโลกมนุษย์ เราก็ยังมีพระภิกษุสงฆ์ ที่เป็นตัวแทนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ที่จะมารองรับบุญของเรา บุญของเราก็คืออาหารปัจจัยที่เรามีอยู่ เราจึงต้องตอบแทนและทดแทนพระคุณ บิดามารดา ทดแทนบรรพบุรุษ ในทุกชั้นทุกภูมิ ในออกพรรษา โลกทั้งสามโลกจึงถูกเปิดหมด นั่นหมายถึงว่าทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณทุกชั้นทุกภูมิก็ถูกเปิดเช่นเดียวกัน ด้วยพระบารมีขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วย ด้วยเหตุเกิดอัน อันอัศจรรย์เสียยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์แม้แต่การลงโทษในหนี้กรรมต่างๆก็จะถูกระงับกรรมทันที เปิดโอกาสและให้โอกาส ต่อบรรพบุรุษของเรามีสิทธิ์มีส่วนในการตักบาตร กับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เปิดโอกาสให้แก่สรรพสัตว์โลก และทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ ได้มาฟังเทศน์และมาฟังธรรมขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ในเรื่องของการออกเดินธุดงค์ ก็เช่นเดียวกัน การอยู่ในศีล หรือว่าจำพรรษาอยู่ ในไตรมาสสามเดือนนี้ โดย องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านจะเทศนาธรรม ให้แก่พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ได้รับฟัง ออกพรรษาจึงมีเหตุการณ์ในเรื่องของการเดินธุดงค์ ในพรรษา องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะแสดงธรรม เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์นั้น ได้ไปปฏิบัติธรรม หรือไปแสดงธรรมให้แก่ญาติโยม นี่คือการให้บารมี องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่แสดงธรรมให้แก่พระภิกษุสงฆ์พระภิกษุสงฆ์ก็จะนำธรรมนั้น ที่ได้เรียนรู้จากองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อไปถ่ายทอดไปถ่ายทอดต่อ และให้ญาติโยมได้เรียนรู้ในเรื่องของธรรมะ ที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านให้ไว้ พระจึงออกเดินธุดงค์เพื่อการโปรดแก่สรรพสัตว์ และโปรดแก่เหล่าจิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลาย โปรดแก่มนุษย์และญาติโยมด้วย ใน ในแต่ละสถานที่หรือที่ต่างๆที่พระภิกษุสงฆ์ ที่พระภิกษุสงฆ์จะไปภาวนา ตามต้นไม้ หรือว่าที่สมควรจะนั่งในตามต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็น ป่าช้า หรือสถานที่ใดก็ตาม นั่นหมายถึงว่าพระภิกษุสงฆ์ท่านกำลังไปโปรด และไปให้บารมีแก่จิตวิญญาณและดวงวิญญาณ นั่นหมายถึงว่า พระภิกษุสงฆ์ที่เดินธุดงค์ไป ท่านกำลังแสดงธรรม ให้แก่ญาติโยม และท่านก็กำลังโปรดแก่จิตวิญญาณและดวงวิญญาณ ที่ติดอยู่ตามต้นไม้ แม้แต่เปรตสัมภเวสีหรือดวงวิญญาณที่เล่ร่อน ไปมา พระภิกษุสงฆ์จึงโปรดให้แก่วิญญาณเหล่านั้น พระภิกษุสงฆ์จึงให้บารมีแต่ญาติโยมและก็ดวงจิตและดวงวิญญาณ ที่ได้รับพระบารมีจากองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เราซึ่งเป็นซึ่งที่อยู่ใน พระพุทธศาสนาแล้ว เราจึงได้มีการ ไปทำบุญ เราไปทำบุญ เราไปทำบุญ ที่มีพระภิกษุสงฆ์มารวมตัวกัน ทั่วสารทิศ อย่างนับไม่ถ้วน มาทุกทิศมาทุกภาค นี่ในการในเรื่องของการ ในเรื่องของการเดินธุดงค์การเดินธุดงค์ จึงเป็นการโปรดแก่สรรพสัตว์ การเดินธุดงค์คือการโปรดแก่สรรพสัตว์และในเรื่องของปริวาส การปริวาสพระภิกษุสงฆ์ที่ได้รับธรรมะ หรือว่าได้รับ พระบารมีองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่แสดงธรรมเอาไว้ ก็จะได้มาแสดงธรรมต่อญาติโยม นี่คือการปริวาส การปริวาสเพื่อให้พระผู้น้อย ได้รู้จักกับพระผู้ใหญ่ พระบางรูปไม่รู้จักกันเลย หรือแม้แต่พระบางรูปที่เคยคุ้นเคยและเคยปฏิบัติกันแล้ว เราจะได้มา ภาวนาศีลปฏิบัติธรรมร่วมกัน และเราจะได้มีโอกาสให้ธรรมะ ที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าให้เราไว้ และพระภิกษุสงฆ์ก็จะได้มีการปลงอาบัติ นี่คือเป็นบุญใหญ่ ที่เราญาติโยมทั้งหลาย อย่าปล่อยเวลานั้นให้มันล่วงเลยลงไป ให้มันเสียเวลาและเปล่าประโยชน์ จึงมีการ อะไรปฏิโมกข์ไม่ใช่ปฏิโมกข์อะไรนะ
ลงอุโบสถฟังปาฏิโมกข์
ปริวาส พอจะลืมเรื่องของปริวาส พระที่มาปริวาสนี่ก็คือพระพระเนี่ยก็จะจะมาแสดงธรรมให้แก่ญาติโยมนี่คือบุญแรกที่จะรวมพระภิกษุสงฆ์ นี่คือเป็นบุญแห่งปีแรกที่จะรวมญาติโยมซึ่งเป็นบุญใหญ่ในตรงนี้เพื่อมาฟังธรรมะ จากพระภิกษุสงฆ์ที่ได้เรียนรู้และปฏิบัติธรรมมาแล้ว และที่ได้รับฟังพระโอวาทจากองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรงและการสืบทอดต่อ ในเรื่องของการ สิ้นสุดในพรรษาเราจึงมีบุญใหญ่ ขึ้นมาที่เกิดขึ้น และเราได้สืบทอด ตามประเพณีที่เราเคยมีมาและเราเคยปฏิบัติมาแล้ว ในเรื่องของประเพณี ประเพณีคือการแห่ การแห่ปราสาทผึ้ง การแห่ปราสาทผึ้งนี่มีความสำคัญ มีความจำเป็นแก่ญาติโยม กรรมในชั้นใดและภูมิใดก็จะถูกระงับกรรมนั้น ด้วยพระบารมี องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ระงับ อย่างสิ้นเชิง บรรพบุรุษของเราไม่รู้ว่าอยู่ในชั้นใดบ้าง และอยู่ในภูมิใดบ้าง ต่อในเมื่อได้มีการระงับกรรมในกรรมตรงนี้แล้ว บรรพบุรุษของเราจึงขึ้นมามีสิทธิ์ และมีส่วน ได้รับการอภัยโทษ เรา ซึ่งที่เป็นบุตรหลาน ของบรรพบุรุษ เราจึงนอบน้อม ต่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อการทดแทน และตอบแทน บุญคุณ บิดามารดาและบรรพบุรุษของเรา เรามีแรง เรามีแรงกาย เรามีอาหาร เรามีปัจจัย เราจึงรวบรวม ทั้งอาหารค่าแรง และแรงกาย มาจัดสร้าง ซึ่งเป็นเรือนรับรอง และเป็นเรือนรองรับบรรพบุรุษของเรา ที่จะขึ้นมาฟัง ในการเทศนาธรรมขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และพระภิกษุสงฆ์ บรรพบุรุษของเราขึ้นมาแล้ว บรรพบุรุษของเรานั้น จึงมีสิทธิ์มีส่วน บรรพบุรุษของเรานั้นจึงมีสิทธิ์และมีส่วน ในเรื่องของการสร้าง ปราสาทผึ้ง ข้าพเจ้าจึงขออัญเชิญบรรพบุรุษของข้าพเจ้า ได้พักพาอาศัยณเรือนรับรองปราสาทผึ้ง ที่ข้าพเจ้าลูกหลานทั้งหลาย ได้ใช้ ทั้งค่าแรงแรงกาย หรือด้วยในปัจจัยสี่ทั้งหมดนี้ เพื่อเป็นการต้อนรับบรรพบุรุษของข้าพเจ้า พร้อมที่จะฟัง ในการเทศนาธรรมขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และพร้อมที่จะตักบาตร องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมกับบุตรหลาน นี่คือเป็นสิ่งสำคัญ ที่สุด เราได้สร้างปราสาทผึ้งมาแล้ว เราสร้างเพื่อการทดแทนบุญคุณบรรพบุรุษ ที่ท่านให้กับที่ท่านให้อะไร กับเราไว้ ปราสาทผึ้งคือเรือนรับรอง คือเรือนรับรองและที่พักของบรรพบุรุษของเรา ที่บรรพบุรุษของเรานั้นจะได้ขึ้นมารอเวลาลูกหลาน ในการทำบุญและในการตักบาตรนั่นเอง ในเมื่อ มีการทำบุญมีการตักบาตร ในตรงนี้ในพิธีกรรมนี้ ได้สิ้นสุดลงแล้ว เราจึงมีการถวาย ปราสาทผึ้ง ให้แก่ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ในเมื่อเราถวายปราสาทผึ้งนี้ แต่พุทธศาสนา และองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีบรรพบุรุษของเรานั้นมีสิทธิ์มีส่วน ในเรื่องของการถวายปราสาทผึ้งนี้ ปราสาทผึ้งนี้จึงเป็นปราสาททิพย์ เขาเรียกว่าปราสาทแก้วเรือนทอง ปราสาทผึ้งจึงกลายเป็นปราสาทแก้วและเรือนทอง ที่บรรพบุรุษของเรานั้นจะต้องอาศัยอยู่ และปราสาท ผึ้งหรือปราสาทแก้วเรือนทองนี้ ก็จะรอรับต่อบรรพบุรุษและก็ตัวเราด้วย เรา จึงได้มีการ ถวาย ปราสาทผึ้งนี้ ให้แก่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นเรือนประธานและรองรับบรรพบุรุษ จึงกลายเป็นปราสาททอง และเรือนแก้ว เรือนแก้วก็จะตั้งอยู่ณที่โลกวิญญาณ หรือว่าแดนสวรรค์ชั้นหิมาลัย นั่นเอง สา ธุ ด้วยพระบารมีองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ขอทรงโปรดเป็นองค์ประธาน แก่ข้าพเจ้าและในทุกหมู่ทุกเหล่า พร้อมทั้งบรรพบุรุษของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะขอนำพาบรรพบุรุษของข้าพเจ้า ซึ่งถวาย ปราสาทผึ้ง และซึ่งข้าพเจ้าถวาย เรือนทองปราสาทแก้วนี้เพื่อเป็นพระพุทธศาสนา และเป็นเรือนทองปราสาทแก้วรองรับดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย เทพและพรหมเหล่าเทวดานางฟ้าทั้งหลาย ต่างเข้าแถว และร่วมอนุโมทนาบุญกับบรรพบุรุษ มีสิทธิ์และมีส่วนโดยทั่วถึงกัน ตลอดไปตลอดกาลอโหสิ อโหสิ